แย่มาก
เงี้ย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 
พี่ชายผมโหยาน้องคนเดียวพี่
เฮ้ยมาแล้วรถไฟบ๊อบไอ้เหี้ย
มาแล้ว บ๊อบพอง
ไม่รู้ ผมชื่อเลย
ไม่พูดซะเลยเหี้ย
เสียชื่อเลยพี่
กูรู้สึกแย่เลยอะ
เดี๋ยวชื่อจริง
รถไฟบ๊อบ
พี่ระบบรางระบบ
เรื่องดูสถานีทำง่ายๆมันไม่ต้องใช้เสาเข็มเลยแม่งตั้งงงๆได้เลยมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยรถไฟดูโกโลโกโสมาก
เฮ้ยกำลังดีอยู่เครื่องดีอยู่
ด้านหน้าอย่างโกโลโกโสเลยแต่ดูด้านหลังดิติดใหม่
เอาพี่เครื่องดับ
ก็รถมันไม่มีตังค์ทำอ่ะ
เอาเหี้ยรัดดับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเน้นใช้งานไม่ได้เน้นความสวยงามไม่ใช่
ด้านหลังมันสวยงามด้านหน้ามันโกโลโกโสอ่ะ
แล้วหลังสวย คนเขาไม่ชอบแต่เราไอ้คนทำงานเราต้องอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวฟ้า เสี่ยวเดี๋ยวตอน
รถไฟแบบโกโลโกโส
ก็จริง มึงดูสีไอ้เหี้ยโป๊สีมันต้องสีโป๊มันหลุดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยพ่นสีใหม่เลยนะไอ้สัส
<laughs> คนใหม่ด้วย มาแล้ว
ที่แต่ครับเริ่ม
โอ้อะไรอ่ะไม่เหมือนรถไฟบ๊อบดิ
เฮ้ยได้ใช้งานไอ้เหี้ยแต่
อยากได้รถไฟแบบโทมัสอ่ะ
มึงเข้าใจไหมยังเครื่องยังฟิตอยู่
อยากได้รถไฟแบบคลาสสิกอ่ะแ
อ๋อคลาสสิก
เนี่ยคลาสสิก
ม่งแบบเอา
มึงดูคลาสสิกไว้อะ
แม่งยศแม่งแบบตักฟืนใส่ไปเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีนะมึงยังมีอยู่
โยนถ่านลงไปด้านในอ่ะ
ไอ้ความคลาสสิกไอ้จริงมึงกลับฝั่งนี้ก็ได้ดีกว่า
ใช้ระบบฟืนอ่ะ
ยังมีอยู่
เผาแม่งเลยอย่างเงี้ย
อยากไหมล่ะไอ้เหี้ยความคลาสสิกอะแต่มึงเหนื่อยนะ
ไอ้เหี้ยคน
ไปไปไป
แบบคนด้านในก็ตักถ่านลงไปอ่ะ
ไม่ได้สตาร์ทเครื่องก่อนไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
ให้ผู้โดยสารตักถ่านใส่เข้าไปทีละคนอ่ะ
คุยเหี้ย